สนับสนุนโดย Fisherman Friend กลิ่น citrus เปรี้ยวเข้มสดชื่นจากอังกฤษ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอะดรีนาลีนคุณจะต้องพุ่งพล่าน
ความสุขสนานเร้าใจกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
กับ Sport Idol
ไอดอ ล
เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวกิจกรรมที่น่าสนใจของเหล่าบรรดาเซเลบริตี้คนดังที่อยู่ในกระแส
และไอดอลคนดังของเราคือ Standby อยู่กับเราเรียบร้อยครับและนี่คือช่วงหนึ่งของเรากับช่วง Spotlight นี่ฮะแน่นอนสุดครับ character แบบนี้หนึ่งเดียวในเมืองไทยครับหัวฟูสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเป็นดีเจพิธีกรดารานักแสดง
เขาคือ
ดาวิเดโดเรมอนโอ้เดโกเดอีอีแก
โดเรมอนเนี่ย
โดริโก้สวัสดีครับสวัสดี
โดริโก้สวัสดีครับดาวิเดโด
สวัสดีครับสวัสดี
ครับดาวิเดโดริ
ริโก้
ครับสวัสดีครับ
โก้ครับ
เออชื่อออกเสียงยากนิดนึง
ครับเขาเป็นชาวต่างชาติที่มามาหากินในไทยนะครับ
ทำไมอ่ะ
ครับผมก็ชื่อทั้งชื่อทั้งนามสกุลนี่ไม่มีชื่อไทยเลย
เออ
อ๋อเคยเคยมีตั้งชื่อไทยทีหนึ่งฮะ
ชื่อ
แม่ตั้งให้กฤษ
กฤษ
กฤษ
วงเจริญครับ
กฤษวงเจริญตอนนี้เราอยู่กับไอดอลของเราคุณกฤษวงเจริญเอ
วงเจริญ วงเจริญครับเออ
ครับผม
อ
หลายคนงงใครอ่ะ
งงดิงงดิ
มึนเลยมึน
ครับ
มาถึง character คือต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงอาชีพคุณเนี่ยเป็นเหมือน character ที่ โอ้ทำเกือบทุกอย่างนะ
ครับ
คือในวงการบันเทิงทำเกือบหมดแล้วนะเท่าที่ผมเห็นมาร้องเพลงแล้วดาวน์โหลดเนี่ยยอดดาวน์โหลดประมาณ
ใช่ครับเกือบหมด
เจ็ดแปด แสน
ฮะ
จริงๆ
ใส่เลยนะเนี่ย
เจ็ดแปด แสนกีบนะฮะคิดเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณพันกว่าบาทนี่
มีอาชีพหลายอาชีพมาก
ครับ
นะครับมีอัลบั้มของตัวเองครับ
ใช่มีซิงเกิล
มีซิงเกิลมีเอ่อเป็นอาชีพดีเจ
อ๋อ
ดีเจ
ดีเจ
เริ่มต้นมาจากซีดปั๊บ
ครับ
หนังเรื่องแรกที่ได้เล่นก็คือแก๊งชะนีกับอีแอบ
อ๋อ
เล่นเป็น อี แอ
ไม่ใช่
ไม่ครับเล่นกับ ผู้หญิงถึงผู้หญิงครับมีพี่กะละแม
อ๋อพี่
พี่กะละแม
พี่ไก่พี่
ปุ้ย
พี่ปุ้ยเออ
ปุ้ยพี่หน้าเนี่ยครับ
ครับ อ๋ออันนั้นก็
โหทำมาเยอะมากนะ
อ่าหนังละครดีเจ
ร้องเพลงละครหนังดีเจ
ครับ
ครับ
พิธีกรด้วยเนี่ยคุณเป็นพิธีกรด้วยเนี่ย
พิธีกร
โอ้เยอะเนอะ
เยอะนะ
เยอะครับ
ทั้งหมดนี้ทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหมละครมีอยู่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
หนังมีอยู่ไหม
ไม่มี
ไปละ
ไปหมดแล้วครับ
งั้นดีเจคุณก็ไม่มีแล้วเหมือนกัน
มี
ดีเจอยู่ครับ
ยังอยู่
ดีเจเป็นอยู่ฮะ
เขายังอยู่อ่ะ
ใช่ฮะ
ตรงนี้ยังมีอาชีพอยู่ไหม
คือ
ยังมีอาชีพอยู่ครับ
ไม่ใช่ตกงาน
ยังครับยังไม่ตกครับ
ยังครับแล้วก็อีกหนึ่งอาชีพหนึ่งบทบาทตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ก็คงเป็นแข่งรถเนี่ยแหละครับ
นี่
นี่เป็นอาชีพเหรอ
นักแข่ง เขาเป็นอาชีพนักแข่งนะ
เหรอ
จริงๆถ้าถ้าในจังหวะตอนนี้ตัวผมเนี่ยใช้ว่าคำว่าเป็นอาชีพก็ถือว่าได้แล้วครับ
ครับ
นักแข่งอาชีพ
แสดงว่ามีรายได้หลักจากอาชีพการเป็นนักแข่ง
ถ้าเราไม่ต้องทำรถเนี่ยมันคงเป็นเป็นรายได้หลักแต่ว่า เงินสปอนเซอร์
ครับ
ค่าสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยก็คือเป็นการช่วยในการทำรถมากกว่าเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการทำรถเนี่ยก็ถือว่าสูง
อืม
ทำรถครั้งหนึ่งสำหรับการแข่งเนี่ยกี่บาทครับ
เส้นรถเนี่ยสมมติตอนหนึ่งสนาม
คือผมว่าไม่ต้องใช้คำว่าเท่าไหร่ดีกว่า
ครับ
ตอบง่ายๆคือไม่มีคำว่าพอไม่มีคำว่าหมดคือเอาตรงๆว่าผมทำงานดีเจมาเนี่ยทั้งหมด ประมาณ
เกือบสิบปีแล้วเดย์
เก้าเกือบเก้าเกือบสิบปีเนี่ยครับ
ครับผม
เงินเกือบทั้งหมดเนี่ยอยู่กับรถคันนี้ คันเดียว
อ๋อ
ซึ่งคุณมาแข่งได้ไม่ถึงสองเดือนคุณเอาเงินมาใช้หมดแล้วเหรอ
ห้าปีแล้ว
ห้าปีแล้วเหรอ
ห้าปีไปแล้วแข่งห้าปีแล้วเออ
ห้าปีแล้วคุณผู้ชมคือจะบอกว่าห้าปีนี่ถือว่าเร็วนะ
อืม
ที่ไต่ระดับจากศูนย์ปัจจุบันเป็น
สำหรับปีที่แล้วก็คือได้อันดับที่หนึ่งของรายการ ดี วัน ครับ
โอ้โหแชมป์
นี่นี่
เขาคือแชมป์
แชมป์
แก้ว
ย้อนนิดนึงย้อนเรื่องของที่มาหน่อยว่าใครเป็นคนชักนำให้คุณเข้ามาสู่วงการมอเตอร์สปอร์ตหรือว่าวงการ drift
เป็นไหมพูดเพื่อฟัง เออ มาได้ไง
คือเริ่มต้นเนี่ยผม ชอบ drift จาก ดี วี ดี
อืม
ของทางญี่ปุ่นเนี่ยก็คือดูแล้วก็แบบโหมันคืออะไรแบบน่าติดตามผมเป็นคนที่ชอบกีฬา
ไอ้ไอ้ดีวีดีญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกดิก
ดิก drift drift โอ้คนละอัน
เอากระดาษเดี๋ยว
เออคนละดิก
เอ้ยผมดูไปเขียน
ดิฟ
ดิก
drift drift drift
เอากระดาษ
โอ้อันนั้นเป็นเอวี
ดิกนะไม่ใช่ไม่น่าจะทางฝั่งญี่ปุ่นมั้งเนี่ย
อ๋อเหรอฮะไม่ใช่เหรอฮะ
เออ เออ
ครับผม
ก็คือดูจาก ดี วี ดี นี่แหละ
ครับ
ใครเป็นคนชักนำคุณเข้ามาสู่วงการมอเตอร์สปอร์ตคุณเดย์
ก็ตอนแรกก็ชักตัวเองก่อน
เขาต้องชักตัวเองก่อนเป็นคนช่วยเหลือตัวเอง
ครับผม ใช่เราก็ต้องเริ่มจากตัวเองก่อน
ครับ
ชัก
ฮะ
คือยังไงครับผม
ไปชักมาสนุกสนุก
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่กับรายการคุณหมอนพพรนะครับผม
ไม่น่าเชื่อพี่จะเป็นอย่างนี้
ว้าย ชักนำ
ไม่
คือชักชวนไง
ชักนำตัวเองไง ดู ดี วี ดี ดริฟ
อ่า
เออ
ย้ำว่าดริฟนะฮะ
ครับ
จากญี่ปุ่นแล้วเราก็ชอบเราก็เลยแบบเออศึกษาหาความรู้ว่ามันดริฟมันยังไง
ครับ อืม
จนเราได้มีโอกาสทำงานก็ซื้อรถคันนี้ฮะ
ครับ
คือรู้แล้วว่าเราต้องใช้รถที่มันขับหลังไงอย่างเงี้ย
อือฮึ
อืม
ก็ได้คันนี้มาแล้วก็มีพี่
อืม
ท่านหนึ่ง
ครับ
ครับผม
ไปเจอกันพอดีแล้วก็มาบอกว่าเนี่ยเขาจะมีซ้อมมีเปิดสอนนะ
โอ้
ก็โอเค อีกวันหนึ่งมาเลยก็เตรียมตัวมาเลยครับ
คือตอนนี้ก็เรียกว่าดิฟนี่เป็นสิ่งที่คุณไลค์มากที่สุด
ใช่ครับ
คือไม่มีข้าวกินผมกินน้ำมันเครื่องก็ได้
ใช่ครับผม lubricant โห
ประมาณนี้ โอ้โห
มันยืดเลย
โอ้ยคือประมาณ
ตายเถอะอย่างนั้น
จะบ้าเหรอในทีมคุณมีใครบ้าง
นี้เลย
ในทีมผมหลักๆหัวหน้าก่อนเลยพี่พีททองเจือครับ
ครับ พี่พี่ทองเจือบ
ครับ
พี่เอ็มอัตพลคุณโจ้โจป๊อป
ครับ
ครับ
แล้วก็พี่มิกณัฐพลเตียวไพบูลย์แล้วก็ผม
ตอนนี้มีทั้งหมดห้าคนด้วยกัน
ห้าคนครับ
ห้าชีวิตซุปตาใน
ใช่
อ่า
ทีมของปตท นะฮะโหไม่ธรรมดานะทีมนี้นะ
พูดไปแล้วนะครับพูดถึงเรื่องของความสามารถการแข่งขันนี่คือระดับแชมป์ของประเทศไทยแล้ว
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
นะครับช่วงหน้าแน่นอนเราต้องดูครับว่าความสามารถที่เขาบอกว่าเซียนเนี่ยมันขนาดไหน
เขาเนี่ยขนาดนี้ไม่ธรรมดาอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าช่วงหน้าพวกเรากับช่วง
ครับ
sport show เนี่ยฮะเขาจะมีโชว์ทักษะอะไรบ้างเดี๋ยวจะให้เดย์เนี่ยได้แนะนำคุณผู้ชมด้วยว่าอุปกรณ์ต่างๆมีอะไรด้วย
ครับ อ่า
นะครับเดี๋ยวเบรกสักครู่กลับมาช่วงหน้าสนุกแน่นอนครับ
จ่อยอย่างเงี้ยต้อง Fisherman's Friend กลิ่น citrus เปรี้ยว เข้ม สดชื่น Fisherman's Friend กลิ่น citrus จากอังกฤษ จ่อยอย่างเงี้ยต้อง Fisherman's Friend กลิ่น citrus เปรี้ยว เข้ม สดชื่น Fisherman's Friend กลิ่น citrus จากอังกฤษ
สนับสนุนโดย Fisherman Friend กลิ่น citrus เปรี้ยว เข้ม สดชื่น จากอังกฤษ
มาถึงช่วงนี้ครับช่วง Spot Show ครับวันนี้พระกุ้งจะโชว์อะไรครับ
เย้
ก็วันนี้ภาคกุ้งก็กะว่าจะมาโชว์
มึงจะมาเคิร์ฟไปเขาทำไมล่ะ
ครับ
ตอนนี้เปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้ว
อ่า เปลี่ยนชุดนะครับก็ชุดที่เรียกได้ว่าเป็นชุดกันไฟเลยทีเดียว
ใช่ครับ ใช่ฮะ
อันนี้เนี่ยต้องได้มาตรฐาน เอฟ ไอ เอ ใช่ไหม
ถูกต้องครับคุณก็รู้นี่คุณจะถามผมทำไม
นี่นะครับ ผมถามเลยคุณผู้ชม
รวมถึงมาตรฐาน เอ อี ซี ด้วย
เอฟ ไอ เอ
ครับ
ไอ เอส โอ ได้ไหมครับพี่
ไอ เอส โอ เก้าพัน
ครับผม
คือชุดนี้เนี่ยเราบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าเป็นชุด
นะครับ การแข่ง
ป้องกันกันไฟ
ผม
คราวนี้คนดูเนี่ยเขาจะถามเลยว่าการแข่งขันดริฟต์เนี่ย มันดูกันยังไง
drift มีการแข่งขันอยู่สองแบบครับ
ครับ
แบบที่หนึ่ง
แบบที่หนึ่งคือเรียกง่ายว่า qualify หรือว่าการจัดอันดับ
ครับ
ครับ
สมมุติว่าการแข่งขันครั้งหนึ่งเนี่ยมีรถอยู่ประมาณอ่ะตีง่ายร้อยคัน
ครับ
ครับ
เขาอาจจะคัดออกแล้วก็จับเป็นคู่ครับโดยส่วนมากที่จะจับกันก็คือสามสิบสอง สามสิบสองคันสิบหกคู่ก่อนที่จะจับคู่กันได้เนี่ยเราก็ต้องมาทำคะแนนกันก่อน
อืม
อืม
กติกาของการทำคะแนนก็คือจะมีสนามที่กำหนดไว้การแข่งขัน drift ก็คือต้องบังคับให้ drift ทั้งสนามและจะมีเพิ่มการให้คะแนนก็คือมีจุดเรียกว่าจุด
อืม
apex หรือว่าจุด mark หรือว่า clipping point อะไรก็ตามแต่
อืม ครับ
อาจจะแบบโยนรถเข้าไปครั้งแรก
อืม
ครับ
drift ไปปุ๊บต้องหัวรถมาชิดกับจุดแรก
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยจุดที่สองอาจจะเป็นตรงตัวยูต้องเอาด้านท้ายรถมาชิด
ครับ
อืม
อืม
แล้วก่อนจะจบก็อาจจะมีมาหัวชิดหรือท้ายชิดอะไรอีกแล้วแต่
ก็แล้วแต่สถานที่กำหนด
ยิ่งชิดมากก็จะยิ่งได้คะแนนมาก
ถูกต้อง
ถ้าชนเลยก็จะได้คะแนนสูงสุด
ศูนย์ครับ
อ๋อศูนย์เหรอ
ศูนย์เลย zero ไปเลยครับ
ศูนย์ครับ
ต้องชิดที่สุดแต่ห้ามชน
เพราะว่าถือว่าพลาดแล้ว
โอ้นี่คือการแข่งขันดริฟต์
และการให้คะแนนก็จะมาจากนี่เลยจุด clipping point
ครับ
ครับ
apex ต่างๆหนึ่งและ
ครับ ครับ
สองก็คือความเร็วความเร็วในการ
ครับ
drift ความเร็วในการเข้า
เวลาในการทำรอบ
ใช่ฮะแล้วก็อย่างที่สามเนี่ยคือสไตล์
ครับ
สไตล์ก็คือแล้วแต่วิธีการขับของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันมันจะบ่งบอกในการขับได้
เฮ้ย
หลังจาก qualify เสร็จก็จะจัดคะแนน
ครับ
อันดับหนึ่งที่ได้คะแนนมากสุดจะเจอกับอันดับท้ายที่สุด สมมุติสามสิบสองคันใช่ไหมฮะอันดับหนึ่งก็เจออันดับสองเอ้ยอันดับสามสิบ
อ่า ครับ
สามสิบสอง
สอง
ครับ
ส่วนอันดับสองก็เจอสามสิบเอ็ดแล้วก็ไล่อย่างเงี้ยฮะ
แล้ว battle คือการมาขับคู่กันเลย
ใช่ฮะพอหลังจากจับคู่ปั๊บก็จะมาเจอแข่งกันแบบคู่
ครับ
ทุกอย่างยังใช้กติกาเดิมกับการที่ในจุดบังคับสไตล์เอ่ยกรรมการให้คะแนนแต่ว่าจะมีเพิ่มมาในเรื่องของคันหลังคันหลังเนี่ย
อ่า ครับ ครับ คันหลังก็เกาเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ครับผมคือคันคันมี
ครับผม ผมมุกนี้ไม่น่าเล่นเลยพี่
มีคันหน้าคันหลังมีคันที่ขับนำและคันที่ขับตาม
ใช่ครับ
รอคำนี้อยู่
ครับผม
อ่า
นานแล้วแล้วเล่นเล่นแล้วฟึบด้วย
เฮ้ ย
ก็คือเราจะผัดกันผัดกันนำผัดกันตามคันหลังเนี่ยจะต้องทำทุกอย่างให้เหมือนกับคันหน้า
ครับ โอ้
และใกล้คันหน้ามากที่สุด
แล้วเกิดสไตล์คันหน้าเป็นดุดันเราก็ต้องดุดันตามเงี้ยเหรอ
ถูกต้องครับ
ส่งเสียงให้นักแข่งสุดยอดของประเทศไทยด้วย
เดลิเอสตา มาดูเดย์ที่วันนี้ดุมากๆเมื่อลีจะเป็นอย่างไรครับเด เด ชวนเกาะนายนอกอีกแล้วครับเด ชวนเกาะนายนอกอีกแล้ว โอ้โห สุดยอดครับแบบนี้ครับสุดยอดครับ เดก็สวิสเหมือนกัน เดเนี่ย โอ้โห โอเอสสีครับแล้วเดบี้ โอ้เดติดจริงๆครับเด ผ่าน เอส สามต่อ เอส สี่ โอ้โห ยังดูสูสียังดูสูสีครับ
สุดยอดมาก S และ J นะครับ หลายคนไม่ผ่านวันนี้ครับ
เดลิเอสตอม สุดยอดครับสุดยอด
แต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องขับ drift
ครับ
และไปชิดคันหน้าครับ มันก็จะมาดูคะแนนระยะห่างต่างๆ ก็ผลัดกันคนละรอบ
ถ้า ถ้าชนไม่มีโกรธใช่ไหม
ส่วนมากไม่โกรธฮะเพราะว่ามันก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอด
ครับ
แต่ไม่ใช่แบบ จอดอยู่แล้ววิ่งมาชนตู้มงั้นคงมีลงมายิงกันบ้างฮะ
ยิงแล้วผมยิงก็ตาย
นี่ก็ตายฮะปวดฉี่พอดีก็ต้องเข้าห้องน้ำเลย
ปวดฉี่ครับผมว่าฉี่ปวดฉี่ ใช่ครับ ช่วงหน้าห้ามพลาดกับภารกิจเสี่ยงตายของผมและแขกรับเชิญ
จ่อยอย่างเงี้ยต้อง Fisherman's Friend กลิ่น citrus เปรี้ยว เข้ม สดชื่น Fisherman's Friend กลิ่น citrus จากอังกฤษ จ่อยอย่างเงี้ยต้อง Fisherman's Friend กลิ่น citrus เปรี้ยว เข้ม สดชื่น Fisherman's Friend กลิ่น citrus จากอังกฤษ
สนับสนุนโดย Fisherman Friend กลิ่น citrus เปรี้ยวเข้มสดชื่นจากอังกฤษ และช่วงสุดท้ายของรายการมาถึงแล้วครับกับช่วง Sport Mission นี่ฮะวันนี้เนี่ยเราอยู่กับตัวแทนประเทศไทย
บอด mission ครับ
แชมป์ดรีวันกลางปีต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะฮะ
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือกติกาง่ายๆครับเราอยากรู้ว่าเขาตัวจริงหรือเปล่านะครับ
ครับผม แน่นอน
เขาจะ drift ด้วยการเราจะติดลูกโป่ง
อ่ะฮะ
ไว้ที่
ไพรอนของเรากลวยกลวยเอาบริเวณด้านหน้าของรถเนี่ยนะครับเข้ามาชิดกับ
ไพรอนของเรานะฮะ
clipping point หรือว่ากลวยมากที่สุดนะครับซึ่งตรงกลวยเนี่ยจะมีลูกโป่งใส่แป้งเอาไว้
ครับ
เพื่อเป็นการเห็นได้แบบชัดเจนเลยว่าเฮ้ยได้หรือไม่ได้ใช่ถ้า
โดนหรือไม่โดน
mission fail ได้อะไรไปวันนี้
ผมให้รถ Lamborghini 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 คันหนึ่งเลย
อ้าวงี้ผมแพ้เลยก็ได้พี่ แพ้เลยก็ได้
เดี๋ยวก่อนแล้วโบกินี่เลยเหรอ
ผมจัดเวลาผมจอดเวลาฮะ
เดี๋ยวนะถ้าแพ้ได้ Lamborghini ชนะไม่ได้เครื่องบินเจ็ตเดนครับเลยเหรอครับ
แล้วถ้าเกิดวันนี้เนี่ย mission complete
ครับ
แล้วเป็นทันทีครับไม่เลยโอ้โหแว่นตาจากสปายเป็น box signature เป็นอีกหนึ่งนักแข่งรถที่เดน่าชื่นชอบ
ครับแต่ตอนนี้ผมชื่นชอบ
แล้วผมเชื่อว่า
Lamborghini แล้วนะ ถ้าจะมอบกันอย่างนี้
เดี๋ยวมาดู
ครับ
ว่า Lamborghini เขาจะมอบเป็นยังไงกันบ้าง
ได้เลยครับ
เอาละครับไปพร้อมนะฮะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
กุญแจรถอยู่ไหน
สตาร์ทได้เลยคันนี้
ทำไมอ่ะเขาสตาร์ทมือ
ใส่เลยเหรอ
สั่งด้วยเสียง
ได้ครับ
ไปเลยฮะ
สตาร์ทเลยเฮ้ยเด็กมามาสตาร์ทเลยหน่อย
เอาที่สั่งที่เสียง
ครับผม
โถ่
The northern lights in the southern comfort, and it don't even matter if your veins are punctured. All the crackheads, the critics, the cynics, and all my heroes at the methadone clinics. All you bastards at the eye for the crooked cops and the cluttered desks, for the shots of Jack in the caps of meth, half pints of love and the fists of stress, for the hookers all sitting out in Hollywood, and for my hoods of the world misunderstood. I said it's all good and it's all in fun.
<laughs>
เอาล่ะคุณผู้ชมครับ
เป็นไงครับ
เมื่อสักครู่ mission นะครับที่ดีเจเดย์ได้ ทำการโดนัทนะครับเพื่อที่จะใช้
อือฮึ
เขาเรียกอะไรกันชนใบมีดนะครับมาแทงลูกโป่งให้แตก
ใบมีดอ่า หรือว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Mission failed.
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
ก็ระเบิดนี่ตามกฎถูกต้อง
ทางภาพสโลของผมเนี่ยไม่เห็นฮะ
คือ คือว่าง่ายๆว่าต้องทำไม
ขออีกรอบเอาแบบชัดๆ
เดย์ไม่มีปัญหา
ทำไมครับ
แต่น้อง
น้องเป็นไรครับ
<laughs> น้องเสียว แต่เพื่อคุณผู้ชมจัดให้
เอางี้ดีกว่าถ้าน้องเสียวให้ดีเจเดย์มาถือแล้วน้องลงไปดิฟ
อันนั้นเดย์น่าจะเสียวมากกว่าน้อง ไปดูครับ
ครับพร้อมนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมไปเลยครับ
ภารกิจแบบนี้เป็นไงครับผู้ชมครับ
สรุปว่าภารกิจ
เย้ปาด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 
complete
Complete.
โอ้โห
Mission complete แบบนี้เรามีของรางวัลให้ครับ
นี่ครับเวสปายนะครับ Ken Box Signature Collection ครับม้อยเดย์ครับขอบคุณคร
โอ้ ย ยินดีด้วยนะครับ
ับนี่ฮะ
ไม่เอาได้ไหมอ่ะ
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ผมอยากได้แลมโบอ่ะ
อ้าว
ไม่ได้ฮะคุณ mission fail ถึงจะได้ Lamborghini คันนี้ครับเสียใจด้วยนะครับคุณไม่ได้ฮะ
โอเคยินดีกับพี่ต้นด้วยนะขอบคุณพี่ต้นมากๆเลยครับผมดีใจที่ชนะในวันนี้กันนะฮะ
ครับผมไม่อยากได้เหรอ
โอ้ยแลมโบ
อ้าว ตอนแรกบอกอยากได้ Lamborghini
โอ้ยมันไม่ใช่แบบนี้สิพี่ ย่อแล้วแค่นี้เลย
เดี๋ยวนี้ไม่ดูเลยครับ
ทำไมโอ้ เอาล่ะครับวันนี้เราลากันเลยนะครับขอบคุณผู้ชมมากๆแล้วก็ขอบคุณเดย์ด้วย
ครับผม ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ที่วัน
พี่ด้วยครับ
ครับเดย์ครับ
นี้เนี่ย ฝากลีลาแล้วพวกเราจะเอาใจช่วยเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปคว้าแชมป์มาให้ได้
ครับผม
มีอะไรฝากถึงน้องๆไหมฮะเชิญครับ
ก็ฝากติดตามแล้วกันนะฮะสำหรับทั้งผมแล้วก็ทีมของผมนะฮะพี
ครับ
ที Paloma Drift Team นะฮะตามข่าวสารต่างๆได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ที มอเตอร์สปอร์ต เลยครับ
เอางี้ดีกว่าเราจะปิดท้ายด้วยกันไปนั่งรถดริฟต์กัน
ที่สบายอยู่แล้วนี่
โอเคป่ะ
นั่งเฉยก็ไม่ต้องขับนะ
โอเคไม่ต้องขับ
ทีมงานมีกางเกงมาให้พี่ก็เปลี่ยนมา
เอาละครับเราลากันกับภาพของการนั่งรถดริฟต์นะครับโดยดีเจต้นครับ
ไปเลยครับผม